อัปเดตกันต่อเลยนะคะ ถ้าใครยังจำภาพความประทับใจของคอนเสิร์ตคิดถึง ดีทูบี เมื่อปลายปีก่อนได้นะคะ ตอนนี้สองหนุ่มแดนบีมค่ะ เขาก็เผยข่าวดีนะคะ ว่าเตรียมกลับมาสร้างความทรงจำดีๆให้กับคนรัก ดีทูบี อีกครั้งแล้วด้วยค่ะ
หลังประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายกับคอนเสิร์ตคิดถึง ดีทูบี เมื่อปลายปีที่แล้ว ล่าสุดสองหนุ่มแดนบีมก็เตรียมเปิดเวทีเพื่อคนรัก ดีทูบี อีกครั้ง ในคอนเสิร์ตมหัศจรรย์ความคิดถึง ดีทูบี อังกอร์คอนเสิร์ต สองพันสิบห้า วันที่ สี่ เมษายนนี้ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะได้ยินเพลงที่ไม่ได้ร้องในคอนเสิร์ตครั้งก่อน รวมถึงแฟนๆที่ยังไม่หายคิดถึงบิ๊กปานรวัตก็จะได้เห็นกันอย่างจุใจแน่นอนค่ะ
เราสองคนได้บอกกับทางฝ่ายคอนเสิร์ตของทาง อาร์ เอส ไปไปว่า ถ้าเกิดว่าจะมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งถ้าจัดจริง ๆ
อืม
ต้องถามแฟนแฟน ดี ทู บี ให้เราก่อน
ใช่
ว่าอยากเจอพวกเราจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
นะครับ แล้วก็กลับเขาก็กลับมาพร้อมผลการสำรวจต่างๆนะครับว่าว่ามีน้องๆหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้ดู
ใช่ แล้วก็ ดีใจนะครับที่ทุกคนยังยังเต็มที่กับพวกเราอยู่ครั้งนี้มันอาจจะเป็นครั้งครั้งสุดท้ายแล้วล่ะที่เราที่เราจะได้เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันผมได้เล่นกับแดนผมได้เจอกับทุกคนแบบนี้ได้เล่นในคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้ในฮอลล์ที่ระดับชาติขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราใส่เต็มที่แน่นอนครับ
ซึ่งการได้กลับมาขึ้นคอนเสิร์ตอีกครั้งนะคะ ยังเป็นการจุดประกายให้หนุ่มแดน อยากกลับมาจับไมค์ทำเพลงอีกครั้งค่ะ หลังจากเว้นวรรคไปนานกว่า สอง ปี ซึ่งตอนนี้ก็ได้เริ่มลงมือเขียนเพลงบ้างแล้ว แถมยังเป็นการทำงานร่วมกับค่ายใหม่อีกด้วยละค่ะ
มีค่ายครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูดีกว่า <laughs> อันนี้เรากลับมาเพราะเราเรารู้สึกเราเรามีความสุขจริงๆกับการร้องเพลงครับ แล้วก็ เชื่อว่าแฟนเพลงก็แฟนเพลงของเราอะครับ ก็ก็น่าจะยังมีความสุขกับการที่ตามเราไป ไปฟังเพลงหรืออะไรแบบเนี้ยครับ
น่าจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
ผมพยายามให้มันอยู่ในภายในปีนี้อะฮะ
ส่วนงานผู้จัดละครตอนนี้หนุ่มแดนก็ซื้อลิขสิทธิ์ซีรีส์จากต่างประเทศมารีเมคใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเปิดกล้องหลังจบคอนเสิร์ตใหญ่ ดีทูบี ต้นเดือนเมษายนนี้แหละค่ะ